ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะฮะทางอำเภอก็ได้ จะพัฒนา ร่วมกับทางวัดต่างๆในในทุกทุกทุกวัดในพื้นที่อำเภอคลองหลวงนะครับในต้นเดือนต้นปีนี้นะครับเดือนมกราก็ ที่วัดกล้าแห่งนี้เป็นเป็นแห่งแรกนะครับครับก็ หวังเหลือเกินนะครับที่จะช่วยกันพัฒนาดูแลพื้นที่อำเภอของเราให้มีความ สะอาดมีความสงบเรียบร้อยนะครับถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่จะให้ทางอำเภอช่วยเหลือประสานงานให้นะครับขอพวกเราได้ช่วยบอกตรงนี้ด้วยนะครับ
ขอเชิญเลยนะครับ เข้าข้างในเลยนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเราก็จะกวาดก่อนนะครับ
พวกเราจิตอาสาพระราชทานจากองค์ภูบาลปิ่นเมืองเบื้องบนสร้างสรรค์เพื่อส่วนรวมรวมน้ำใจเพื่อชุมชนพร้อมเพรียงพร้อมอุทิศตนทำความดีด้วยหัวใจ กำลังพลประชารัฐพัฒนา ร่วมจิตอาสาช่วยบรรเทาทุกข์ภัยสร้างเสริมประโยชน์เพื่อกูลให้ถาวรเจริญก้าวไกล ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจยึดมั่นในความดี ภูมิใจจิตอาสาพระราชทานขอปฏิญาณใต้ร่มฟ้าพระบารมีทำดีไม่หวั่นไหวไม่ท้อใจไม่รอรี ด้วยความรักความภักดีสามัคคีทั่วไทย รวมพลังจิตอาสาพระราชทานเชื่อมใจประสานหนึ่งเดียวพร้อมให้รอยยิ้มความสุขอย่างนี้ขอทำดีไม่หวังใดเพื่อองค์พระภูวนัยด้วยหัวใจนิจนิรันดร์ ภูมิใจจิตอาสาพระราชทาน